เรียนปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นนโยบาย ครอบครัวยุทธศาสตร์แห่งชาติ ทักษิณ ป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเชิงนโยบายภายใต้แนวคิด สานพลังสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อสตรีและคือผู้แทนแต่ละกลุ่มนะครับ จะต้องแนะนำตัวระบุชื่อสกุลตำแหน่งและหน่วยงาน พื้นฐานข้อมูลที่นำสู่การพัฒนาในเชิงนโยบาย หากประเด็นไหนนะครับเราจะเริ่มต้นกันด้วยประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่งนะครับ วัยทำงานสร้างตัวสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงเพื่อสร้าง
ขอบคุณค่ะสำหรับหัวข้อที่ได้นะคะก็คือ ข้อเสนอแนะที่นอกเหนือจากที่คุยกันมาแล้วของกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือของภาครัฐนะคะและภาคเอกชนนะคะส่งเสริมพัฒนาอาชีพโดยใช้รูปแบบนะคะเหมาะสมตามตามบริบทนะคะแล้วก็พื้นที่นะคะเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวนะคะมีรายได้นะคะเพียงพอแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็
ขณะที่ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวอ่อนแอลง จากภาวะเศรษฐกิจและสังคมที่กดดัน ส่งผลให้เกิดความเครียด การกระทำความรุนแรงในครอบครัว และปัญหาสุขภาพจิตในสมาชิกครอบครัวที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ค่ะ ครอบครัวยังประสบปัญหาข้อจำกัดในการเข้าถึงบริการและสวัสดิการจากภาครัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเปราะบาง เช่น ครอบครัวของผู้มีรายได้น้อย ครอบครัวในพื้นที่ห่างไกล หรือครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นผู้สูงอายุหรือคนพิการ ทำให้ความเหลื่อมล้ำและปัญหาทางสังคมทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจะมีการต้องปรับตัวยังไงต้องทำยังไงเพื่อรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราที่เราต้อง รับรู้เข้าใจแล้วก็ปรับตัวให้ได้โดยเฉพาะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบแผน แนป นะครับสาขาที่หกเรื่องของ การตั้งถิ่นฐานและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีเลยครับในการขับเคลื่อนในประเด็นที่เราจะนำเสนอนะครับก็ประเด็นที่จะนำเสนอมีทั้งหมดนะครับหกประเด็นนะครับในเรื่องของรัฐที่จะต้องจัดเก็บและวิเคราะห์รวบรวมข้อมูลในพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยมีการแยกเพศช่วงวัยเช่นสตรีเด็กผู้สูงอายุและคนพิการซึ่งจะเป็นฐานข้อมูลในการจัดเก็บในการนำไปสู่การ จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายหรือการตัดสินใจเชิงนโยบายในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนหรือว่ากลุ่มสตรีในพื้นที่ต่างๆได้นะครับ
จากการผลของการตรวจนะคะ เช่นการตรวจมะเร็งปากมดลูก เมื่อผลออกมาว่าเรามีเชื้อนะคะ เราก็จะถูกตีตราทันทีว่าเราเป็นผู้หญิงที่ เปลี่ยนคู่นอนหลายคนและมีคู่นอนหลายคน อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงถูกด้อยค่า แล้วก็ทำให้เราไม่กล้าที่จะต้องไปตรวจสุขภาพ อันนี้เป็นประเด็นที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ชนบทจริงๆที่เราเจอ และเราก็ได้เปลี่ยนในในกลุ่มนะคะสำหรับปัญหาอุปสรรคของเสียงผู้หญิงที่ยังเข้าถึงเข้าไม่ถึงเวทีของนโยบายต่างๆอย่างเท่าเทียมก็คือขาดกลไกที่เป็นทางการในการรวบรวมและสื่อสารข้อเสนอของผู้หญิงในระดับพื้นที่ ขาดความไม่เป็นความไม่เป็นความไม่เท่าเทียมในโอกาสและอำนาจการต่อรองทางการเมืองโดยเฉพาะผู้หญิงในกลุ่มเปราะบาง ขาดการสนับสนุนเชิงระบบจากภาครัฐในการนำเสนอและผู้หญิงของผู้หญิงนะคะก้าวสู่การตัดสินใจเชิงนโยบาย เราพูด
ครับเชิญผู้แทนนะครับได้มอบข้อเสนอมติสมัชชาสตรีและครอบครัวระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม และนี่นะครับก็จะเป็นการมอบเชิงสัญลักษณ์นะครับว่าสิ่งที่ทุกท่านได้หากมีประเด็นไหนที่มีความน่าสนใจนะครับก็จะถูกส่งเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ก็ขออนุญาตนะครับ
ผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ คุณ เรวดีประเสริฐเจริญสุข ท่านรองศาสตราจารย์รัตติยาภูละอ อาจารย์วิทยาลัยประชากรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณนฤดีจันทสิงห์นะครับ จาก ยู เอ็น Women นะครับ คุณอังคณาอินทสาหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล นะครับ ท่าน อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ท่านผู้บริหารกระทรวงพม ท่านผู้บริหารกรม กิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ทุกท่านได้สละเวลานะครับ มาร่วมกัน แต่อยากกราบเรียนว่าต้องขออภัยที่ท่านรัฐมนตรีนะครับ ติดภารกิจ เร่งด่วนนะครับ ได้ได้มอบหมายผมมายังไงก็ตามก็จะนำเรียนให้ท่านรัฐมนตรีได้ทราบนะครับ สิ่งที่เป็นข้อเสนอของเวทีสมัชชาในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็กราบเรียนว่าในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ก็ให้ความสำคัญ เรามีกรมกิจการ สตรีและสถาบันครอบครัวนะครับ ท่านอธิบดีก็เพิ่งมาจากภารกิจสำคัญในเรื่องเดียวกันนี้แหละครับ เรื่องเกี่ยวกับสตรี ที่จะจัดในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ก็ เสริมพลังสตรีและเด็กผู้หญิงนะครับ โดยมีเป้าหมายที่การขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่ห้านะครับ ก็เป็นการดำเนินการตามอนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีทุกรูปแบบหรือสี่ดอนะครับ และปฏิญญาปักกิ่ง และแผนปฏิบัติการเพื่อความก้าวหน้า ของสตรีให้ความสำคัญกับภารกิจมาโดยตลอดนะครับ โดยผลักดันผ่านนโยบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนให้สตรีเป็นพลังทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่จัดบริการศูนย์เด็กเล็กนะครับ อายุต่ำกว่า สาม ปีนะครับ ส่งหรือการส่งเสริมการลาของสามีนะครับ ช่วยภรรยาในช่วงหลังคลอด ขยายวันลาจาก เก้าสิบ เป็น เก้าสิบแปด วัน แต่เมื่อกี้ฟังจากท่านผอ.ตอนคุยกันบอกว่า เก้าสิบแปด วันได้ลาจริงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็นภารกิจที่จะต้องไปขยับในส่วนของกระทรวงที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนะครับ ได้มีความเข้าใจในเจตจำนง หรือว่าการความข้อเสนอที่สำคัญที่เป็นมติไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องการทำให้เกิดผล อันนี้ก็เป็นเรื่องของกระทรวง และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องขยับกันต่อไปนะครับ เรามีศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือสรส ถ้าเคยได้ยินกัน อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เราช่วยแบบตัวเป็นๆเลยนะครับ ในพื้นที่ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ก็คือเราช่วยวันละ สี่ร้อยสิบเอ็ด คนต่อวัน หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย รายต่อสัปดาห์ ต่อต่อเดือนครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอันนี้ก็จะเห็นปัญหาสังคมที่มันลุกเข้ามาเหมือนกันนะครับ การป้องกันแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศในกีฬา อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับกระทรวงนะครับ และก็คิดว่าในที่ประชุมคงจะเห็นว่ากีฬาทั้งมิติสุขภาพทั้งมิติกีฬาที่เป็นการแข่งขันในนะครับ จะเห็นว่าในกีฬาอาชีพต่างๆ เพราะการที่เราทำเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับสังคมชุมชนในวงกว้างเหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่งที่เราขับเคลื่อนก็คือการปรับปรุงนะครับ แก้ไขพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรง สองห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็ผ่านมติครม.เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้ก็เป็นกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้การป้องปรามไม่ให้เกิดความรุนแรงนะครับ โดยมาตรการทางกฎหมาย นอกจากนี้ก็มีแพลตฟอร์มนะครับที่ได้ร่วมมือกันกับ ยู เอ็น เอฟ พี เอ นะครับ โซเซฟ นะครับ เพื่อสร้างสังคมปลอดภัยผ่านแพลตฟอร์มนะครับ ก็บูรณาการกันหลายหน่วย ไม่ว่าจะเป็นมหาดไทย สาธารณสุข ศึกษาธิการกรุงเทพมหานครนะครับ เน็กเทค สสส นะครับ มูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุ มีการขับเคลื่อนกลไกผู้บริหารด้านการเสริมสร้างบทบาทหญิงชายนะครับ ซี จี โอ นะครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานด้านความเสมอภาคระหว่างเพศ ก็มีการแต่งตั้งไปครบทุกกระทรวงทุกระดับกรมด้วยครับ นอกจากนี้เรื่องงบประมาณครับ งบประมาณที่คำนึงถึงมิติเพศสภาวะ ก็มีคู่มือมีแนวทางนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นเรื่องงบประมาณเนี่ยผมเคยเปรียบเทียบ ให้เห็นว่าท่านนายกอบท นะครับทำ อาคารก็จะพูดเรื่องนี้บ่อยๆทำอาคารแล้วก็รอบอาคารเนี่ยมีตะแกรง ที่เป็นระบบระบายน้ำตลอดเลย และ ภรรยานายกซึ่งเป็นผู้หญิงใส่ส้นสูงมาห้านิ้วครับ ก็จะไม่สามารถที่มีความเสี่ยงที่ภรรยานายกจะตก ตะแกรงตรงนั้นได้ นี่ก็เป็นการคำนึงถึงเพศสภาวะเหมือนกัน ซึ่งต้องใช้งบประมาณในการทำ อันนี้ยกตัวอย่างให้ท่านได้เห็นผมชอบยกตัวอย่างอันนี้มันง่ายครับ นะครับ และอื่นๆยังมีการคำนึงถึงอีกหลายประเด็น ผมว่าอันนี้มันอยู่ใน ข้อความเห็นเป็นลักษณะงานวิชาการ ถ้าก่อนหน้านี้นะครับ ที่ประชุมไม่ได้มาร่วมกันก็จะเห็นว่ามันอยู่กับใครก็ไม่ทราบ กระทรวงพมก็ทำไป คนที่อยู่ในเวทีก็ทำไป แต่จริงๆเรื่องนี้มันอยู่ที่ยโสธรนะพี่ พี่ที่ยโสธรนะครับ ที่ใส่ผ้าขาวม้าคาดพุงมานะครับ ก็สวยงามให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันใกล้ตัวมากนะครับ ใกล้ตัวมาก ก็อยากจะให้ที่ประชุมได้เห็นว่าจริงๆแล้วมันใกล้ตัวจากการมีส่วนร่วมของเราทั้งหลาย นอกจากนี้นะครับ ท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีสถาบันครอบครัวได้เปิดห้องสุขาสาธารณะ สำหรับทุกคนจริงห้องสุขาสาธารณะมันมีอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่านี่เป็นห้องที่เป็นคำนึงถึงทุกคนเข้าได้หมด ในนั้นมันมีความเหมาะสมที่จะให้วีลแชร์ คนพิการเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะ สามารถเข้าห้องห้อง สุขาได้อย่างสะดวก หรือ แม่ที่มีเด็กเล็กสามารถเปลี่ยนผ้าอ้อมสามารถหรือน้องผู้หญิง นะครับ ผู้หญิงเข้าไปก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง อื่นๆในนั้นที่เป็นเรื่องฉุกเฉินจำเป็นนะครับ ก็อยู่ในห้องนี้นะครับ ก็เห็นว่า ความละเอียดที่ผมเล่ามาเนี่ยที่มีห้อง สุขาสาธารณะเนี่ยแปลว่าเราคำนึงถึงสิทธิผู้หญิงขนาดนี้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้มันมากกว่าผู้หญิงเนาะ วันนี้จริงๆมันเป็นงานผู้หญิงและครอบครัว แต่ว่าเราพูดถึงความเท่าเทียมระหว่างเพศ มิติมันกว้างไปกว่านั้น แต่ผมคิดว่าสำคัญก็คือวันนี้เรายังคงให้ความสำคัญของสิทธิสตรีอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ กรมสคนะครับ ยังผลักดันมาตรการวันลานะครับ ต่อครม.นะครับ ซึ่งอยู่ใน ต้องการที่จะให้เกิดสมดุลการทำงาน เมื่อกี้ที่ประชุมก็ได้พูดประเด็นนี้กันเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้กลับย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จริงๆแล้ว สมัชชาก็มีเรื่องของ สภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อสตรีและครอบครัว แล้วก็ขับเคลื่อนต่อเนื่อง มาอาจจะ เรียกว่าพลังในการขับเคลื่อนอาจจะเบาไป ก็ต้องอาศัยภาคีทุกท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ในที่แห่งนี้แล้วก็ขยายนะครับ เครือข่ายขยับกันต่อนะครับ เพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านี้มันเรียกว่า ดังกังวานจนเกิดเป็นรูปธรรม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หกสิบเจ็ด ก็มีเรื่องของแนวทางการแจกนะครับ เป็นข้อเสนอนะครับเนี่ยการแจกผ้าอนามัยฟรีในสถานศึกษา อันนี้ก็สำคัญนะครับ จะเห็นว่าน้องๆความจำเป็นเหล่านี้เป็นความละเอียดที่ผมกราบเรียนเนี่ยเห็นว่ามันเป็นความละเอียดอ่อน แต่จริงๆไม่ได้แค่นั้นครับ มันเป็นความจำเป็น จำเป็นขั้นพื้นฐานสำคัญที่เกิดขึ้นและถ้าผู้เกี่ยวข้องไม่ใส่ใจที่จะทำเรื่องเหล่านี้มันก็จะเกิดเป็นการเหมือนสิทธิที่เกิดขึ้นเหมือนพึงจะมีเนี่ยมันหายไป หรือมองเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย แปลว่าเราละเลยไปเลยนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นข้อท้าทายที่เวทีได้ขับเคลื่อนกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับข้อเสนอสมัชชาสตรีและครอบครัวนะครับ ก็คิดว่าวันนี้ที่ เวทีได้เสนอมาทั้งสี่กลุ่มนะครับ ก็เป็น เจ็ดข้อเสนอนะครับ ทางผู้อำนวยการกองได้นำเสนอไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอนโยบายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สำคัญนะครับ ที่จะต้อง ขับเคลื่อนต่อไป ซึ่งในเวทีแต่ละห้องก็ได้เสนอกัน เรียกว่าได้แลกเปลี่ยนกันอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะให้ความหลากหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดการแลกเปลี่ยนและตกผลึก ข้อคิดความเห็นเพื่อที่จะให้ภาครัฐและหุ้นส่วนไปขับเคลื่อนในประเด็นสตรีและครอบครัวให้เกิดมรรคผลอย่างแท้จริงนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับในประเด็นนะครับที่ท่านทั้งหลาย ได้ เสนอทั้งสี่ห้องก็คือการส่งเสริมสตรีและครอบครัวเรื่องการมีงานทำยกระดับรายได้ และก็การพัฒนาการเรียนรู้ทักษะใหม่ อันนี้หัวข้อแต่ในดีเทลก็ต้องไปทำงานกันหลายภาคส่วน ต้องไปผลักต้องไปดันกันอีกหลายเรื่องนะครับ ผมคิดว่าก็จะเป็นประเด็นข้อสำคัญ การเพิ่มโอกาสของสตรีและครอบครัวให้เข้าถึงแหล่งทุน และเสริมพลังวัยทำงาน การสร้างหลักประกันเพื่ออนาคตของครอบครัว พัฒนานโยบายที่สนับสนุนการดูแลสตรีและครอบครัวในสถานที่ทำงาน องค์กรและชุมชน ในประเด็นที่ห้าเป็นเรื่องของการส่งเสริมสมดุลชีวิตการทำงานและชีวิตครอบครัว ในประเด็นที่ที่หกนะครับ ข้อเสนอที่หกเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และก็การมีส่วนร่วมทางการเมืองครับ การเมืองขณะนี้ไม่น่ามีส่วนร่วมเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเขาอาจจะให้ผู้หญิงร่วมน้อยเกินไป มันจึงได้ถอดการเมืองมาเป็นปัจจุบันนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมกับการปรับตัวของสตรีและครอบครัว นี่คือข้อเสนอจากสี่ห้องนะครับ ที่ทุกท่านได้สละเวลา แล้วก็มีข้อเสนอที่ผมกราบเรียนไปทั้งเจ็ดประเด็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ ท่านวิทยากรแล้วก็ แกนนำทั้งหลายทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมกันในการที่จะตกผลึกขับเคลื่อนสร้างบรรยากาศการแลกเปลี่ยนและนำไปสู่การได้ข้อเสนอที่สำคัญเจ็ดประเด็นนี้อาจจะเจ็ดประเด็นนี้เนี่ยนะครับมันก็คือ อ่าเป็นประเด็นที่มีปลีกย่อยในรายละเอียด ก็จะไปเชื่อมกับกลไกการทำงานที่ภาครัฐก็ดี หุ้นส่วนอื่นก็ดีภาคประชาสังคมนะครับที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาแตกตัวเป็นมิติกฎกติกาต่างๆและเป็นข้อเสนอที่จะไปขับเคลื่อนในเชิงนโยบายต่างๆลงไปสู่การปฏิบัติและให้เกิดมรรคผลในที่สุดและผมเชื่อว่าเวทีสมัชชาก็เป็นเวทีหนึ่งที่จะต้องร่วมกันในการขยายและก็ติดตามการขับเคลื่อนสมัชชาเวทีในวันนี้เป็นการ รวมกันนะครับซึ่งเราก็จะแยก เดิมมันจะมีคณะขับเคลื่อนอยู่นะครับก็มีเรื่องของสตรี นะครับวันนี้สตรีและครอบครัวเพราะว่ามิติครอบครัว ขาดสตรีไปไม่ได้นะครับเราพูดเรื่องความเสมอภาคระหว่างเพศ แล้วก็เราพูดที่สุดแล้วความเป็นสตรีความเป็นผู้หญิง ก็เป็นเนื้อนาบุญอยู่ในความเสมอภาคระหว่างเพศเพราะฉะนั้นความความเป็นแม่ความเป็นผู้หญิงความเป็นสตรีจะยังมีความยิ่งใหญ่อยู่ในมิติความเท่าเทียมระหว่างเพศเสมอนะครับก็ในโอกาสนี้ผมคิดว่าเราใช้เวลามาสมควรมันจะใกล้เวลาบ่ายนะครับถ้าผมจะพูดต่อไปยาวนานก็จะมันจะเสี่ยงต่อผมเองและก็ทุกๆท่านนะครับคิดว่าต้องขอบคุณนะครับทุกๆท่านอย่างยิ่งนะครับในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในนามของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับก็ในนามของคณะกรรมการชุดต่างๆนะครับที่พยายามขับเคลื่อน ขอบคุณไปยังคณะกรรมการระดับจังหวัดระดับพื้นที่ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ต่อหน้าผมทุกๆคนนะครับก็ผม คิดว่า ขณะนี้ได้เวลาแล้วนะครับก็ผมขอเป็นตัวแทนทุกๆท่านนะครับในการ ปิดการประชุมสมัชชาสตรีและครอบครัวระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณนะครับท่าน